ลองจินตนาการดูนะครับว่าถ้าเป้าหมายสูงสุดที่เราแสวงหาในการปฏิบัติธรรม มันไม่ใช่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนสักแห่ง แต่เป็นสภาวะความเป็นจริงที่มีอยู่แล้ว ตลอดเวลา เพียงแต่รอให้เราเข้าไปสัมผัส เอ่อ มันจะเปลี่ยนมุมมองของเราไปขนาดไหน นี่คือการคุยกันแบบเจาะลึกนะครับ แล้ววันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่อง นิพพาน แต่เราจะไม่ได้มองในเชิงบทกวีหรือความเชื่อนะครับ แต่จะส่องผ่านแว่นขยายของพระอภิธรรม ที่ว่ากันว่าเป็นการอธิบายสภาวธรรมอย่างเป็นระบบ และเป็นวิทยาศาสตร์ที่สุด
ใช่เลยค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้คือการพยายามจะถอดรหัสนิพพานในฐานะปรมัตถธรรม หรือก็คือสภาวะที่มีอยู่จริงโดยตัวของมันเอง ไม่ได้ขึ้นกับความคิดหรือการรับรู้ของเราเลย ในข้อมูลที่เราดูกันอยู่เนี่ย มันแจกแจงไว้ชัดเจนมากว่านิพพานคืออะไร ไม่ใช่อะไร และที่น่าทึ่งที่สุดนะคะ คือกลไกของจิตที่ก้าวกระโดดไปสู่สภาวะนั้น มันทำงานอย่างไร เราจะมาค่อยๆ แกะรอยไปพร้อมกันค่ะ
เยี่ยมเลยครับ งั้นมาเริ่มกันที่ภาพใหญ่กันเลย ในพระอภิธรรมบอกว่าสภาวะจริงแท้ หรือปรมัตถธรรมเนี่ยมีทั้งหมด สี่ อย่าง คือจิต เจตสิก รูป และนิพพาน
ค่ะ
แต่ สาม อย่างแรกถูกจัดรวมกันเป็นว่า สังคตธรรม
ใช่ค่ะ สิ่งที่ถูกปรุงแต่ง
คำนี้ฟังดูยากนิดหน่อย ช่วยอธิบายให้เห็นภาพหน่อยได้ไหมครับว่ามันหมายความว่าอะไร แล้วทำไมนิพพานถึงเป็นข้อยกเว้นหนึ่งเดียวที่แตกต่างออกไป
สังคตธรรม คือถ้าจะให้เข้าใจง่ายๆนะคะ คืออะไรก็ตามที่เกิดขึ้นจากการมีเหตุปัจจัยมาประกอบกัน พอมีเหตุให้เกิด มันก็เลยต้องมีช่วงเวลาที่มันตั้งอยู่ แล้วสุดท้ายก็ต้องดับไปเป็นธรรมดา
อ๋อ
เหมือนรถยนต์ที่ประกอบจากชิ้นส่วนต่างๆ หรือแม้แต่ความรู้สึกสุขทุกข์ของเราที่เกิดขึ้นเพราะมีอะไรมากระทบ แต่ประเด็นคือนิพพานเป็นหนึ่งเดียวเลยค่ะที่เป็นอสังขตธรรม คือเป็นสภาวะที่ไม่ได้เกิดจากเหตุปัจจัยใดๆทั้งสิ้น มันจึงอยู่นอกเหนือกฎของการเกิดขึ้นและดับสลาย
เดี๋ยวนะครับ ถ้าให้ผมลองแปลเป็นภาษาบ้านๆก็คือ อะไรก็ตามที่เป็นสังคตธรรมนี่ มันเหมือนกับของที่มีวันหมดอายุติดอยู่ ว่างั้นเถอะ
<laughs> ค่ะ เป็นการเปรียบเทียบที่ดีมาก
ไม่ว่าจะเป็นร่างกายเรา ความรู้สึกดีใจเสียใจ หรือแม้แต่ดวงดาวในจักรวาล ทุกอย่างเกิดขึ้นแล้วก็ต้องดับไป แต่มีแค่นิพพานอย่างเดียวที่อยู่นอกกฎนี้ เป็นสภาวะที่ไม่มีวันหมดอายุ
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมากเลยค่ะ ใช่เลย และเพราะคุณสมบัติข้อนี้เอง ที่ทำให้เราต้องทำความเข้าใจใหม่ว่า นิพพานไม่ใช่สภาวะของจิตที่เราสร้างขึ้น
อืม
ไม่ใช่ความรู้สึกสงบที่เกิดขึ้นแล้วก็หายไป แต่มันเป็นสภาวะที่มีอยู่แล้วต่างหาก เป็นเหมือนสิ่งที่ถูกรู้ หรือที่ในพระอภิธรรมเรียกว่า เป็นอารมณ์ของจิตที่บริสุทธิ์มากๆเท่านั้น ซึ่งคุณสมบัติที่ไม่ถูกปรุงแต่งนี่แหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นที่นำไปสู่ลักษณะเฉพาะตัวสี่อย่างที่ในคัมภีร์ระบุไว้ เหมือนเป็นลายนิ้วมือของนิพพานเลย
ตรงนี้แหละครับที่ผมว่ามันน่าทึ่งมาก เพราะมันกำลังจะบอกเราว่าสิ่งที่เราพูดถึงอยู่ มันมีคุณสมบัติที่จับต้องได้ในเชิงหลักการ ไม่ใช่เรื่องเลื่อนลอย ในข้อมูลบอกว่ามันมีลักขณาจิตตุกะ หรือคุณสมบัติ สี่ อย่างมาไล่ดูกันทีละข้อเลย ข้อแรกลักษณะของนิพพานคือ สันติลักษณะ คือความสงบ แต่น่าจะไม่ใช่ความสงบสุขแบบที่เราไปเที่ยวพักผ่อนแล้วรู้สึกสบายใจใช่ไหมครับ
คนละมิติกันเลยค่ะ เอกสารเน้นย้ำว่ามันไม่ใช่ความสุขที่เกิดจากการเสพอารมณ์ หรือที่เรียกว่าเวทนา ซึ่งเป็นความสุขที่ต้องพึ่งพาสิ่งภายนอก และไม่ยั่งยืน
ครับ แต่นิพพานเป็นสันติสุข คือสุขที่เกิดจากภาวะที่ไฟแห่งกิเลสและความทุกข์ทั้งปวง มันมอดดับลงสนิทแล้ว เป็นความสงบที่สมบูรณ์ในตัวเอง
เข้าใจแล้วค่ะ พอไฟดับมันก็เย็น ข้อที่สองกิจหรือหน้าที่ของมันคือ อัจชุติรัส คือความไม่ตาย ไม่เคลื่อนที่ ซึ่งก็สอดคล้องกับเรื่องที่ว่ามันไม่มีวันหมดอายุก่อนหน้านี้ ถูกต้องค่ะ มันคือการยืนยันถึงความเที่ยงแท้ ยั่งยืน หรือที่ในคัมภีร์ใช้คำว่า นิจจังและทูวัง ซึ่งเป็นขั้วตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิงกับสังคตธรรมทั้งหลาย ที่มีแต่ความเสื่อมสลายเป็นธรรมดา
มาถึงข้อที่ สาม ครับ อาการปรากฏของมันคืออนิมิตตปัจจุปฐาน คือไม่มีนิมิต ไม่มีเครื่องหมาย ข้อนี้เริ่มท้าทายความเข้าใจแล้วครับ มันหมายความว่าอย่างไรสำหรับผู้ที่เข้าถึงสภาวะนี้ครับ
หมายความว่าเมื่อจิตสัมผัสกับสภาวะนิพพานแล้ว การรับรู้ถึงรูปร่าง สันฐาน สีสัน หรือป้ายตีตราใด ๆ ที่เราเคยใช้กับโลก จะหายไปหมดเลยค่ะ
หายไปหมดเลย
ค่ะ ไม่มีการตัดสินว่านี่สวย นี่ไม่สวย นี่ดี นี่ไม่ดี นี่คือความเที่ยง นี่คือตัวตนของเรา ฉลากทั้งหมดที่เคยแปะไว้บนโลกจะถูกลอกออกไป เหลือแต่สภาวะบริสุทธิ์ล้วนๆที่ไม่มีเครื่องหมายอะไรเลย
โอ้โห แบบว่าเหมือนกับว่าเราเคยเห็นโลกผ่านฟิลเตอร์ของ Instagram มาตลอดชีวิต ฟิลเตอร์ที่คอยบอกว่าอันนี้สวย อันนี้น่าเกลียด อันนี้น่าเอา อันนี้ไม่น่าเอา พอจิตไปถึงนิพพาน มันเหมือนกับการได้เห็นภาพ original จริง ๆ ที่ไม่มีฟิลเตอร์อะไรมาครอบเลย อย่างนั้นหรือเปล่าครับ แต่มันก็เกิดคำถามต่อนะครับว่า ถ้ามันไม่มีเครื่องหมายอะไรเลย แล้วจิตจะรู้ได้อย่างไรว่านี่คือนิพพาน มันจะต่างจากสภาวะที่ว่างเปล่าหรือหลับลึกๆไปเฉยๆได้ยังไง
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ นั่นคือความแตกต่างระหว่าง การรู้ด้วยสัญญา กับการรู้แจ้งด้วยปัญญา ในสภาวะหลับลึก หรือสภาวะว่างเปล่าทั่ว ๆ ไป มันคือการที่จิตไม่ได้รับรู้อะไรเลย
ครับ
แต่ในการเข้าถึงนิพพาน จิตไม่ได้ดับ แต่เป็นจิตที่มีปัญญาสูงสุดและตื่นรู้อย่างเต็มที่กำลังประจักษ์แจ้งต่อสภาวะที่ไม่มีเครื่องหมายนั้นโดยตรง มันไม่ใช่การคิดว่านี่คือนิพพาน แต่เป็นการประจักษ์สภาวะนั้นเลย
และมาถึงข้อสุดท้ายที่ผมว่าน่าจะท้าทายที่สุดแล้ว คือเหตุใกล้ให้เกิด หรือปทัฏฐานของนิพพานคือ ไม่มี มันไม่มีเหตุให้เกิด มันคืออะไรกันครับ ฟังดูขัดแย้งกับทุกอย่างที่เราเรียนรู้มาว่า ทุกสิ่งต้องมีเหตุ ช่วยขยายความด้วยอุปมาเรื่องภูเขาที่อยู่ในเอกสารหน่อยได้ไหมครับ ตรงนี้น่าสนใจจริง
ตรงนี้คือหัวใจสำคัญเลยค่ะ เราต้องแยกคำว่าการทำให้เกิดออกจากการเข้าถึงให้ได้ การที่เราปฏิบัติมรรคมีองค์แปดเจริญสติปัญญา ไม่ได้เป็นการสร้างหรือผลิตนิพพานขึ้นมาใหม่ เอกสารเปรียบเทียบไว้อย่างสวยงามว่า มันเหมือนการเดินทางไปสู่ภูเขาที่ตั้งตระหง่านอยู่แล้วโดยตัวของมันเอง
อ๋อ
การเดินทางของเราไม่ได้สร้างภูเขาขึ้นมา แต่การเดินทางนั้นทำให้เราไปถึงภูเขาที่มีอยู่แล้วได้
ครับ
นิพพานก็เป็นสภาวะที่มีอยู่แล้วเช่นนั้น การปฏิบัติเป็นเพียงการสร้างหนทาง และพาตัวเองไปให้ถึงเท่านั้นเองค่ะ
สุดยอดเลยครับ อุปมานี้ทำให้เข้าใจได้ทันที แต่ถ้าภูเขาลูกนี้มันมีอยู่แล้วจริง ๆ ทำไมคนส่วนใหญ่ถึงมองไม่เห็นมันเลยล่ะครับ อะไรคือหมอกหนาที่บังตาเราเอาไว้
หมอกหนานั้นก็คือกิเลสและอวิชชา หรือความไม่รู้นั่นเองค่ะ ที่คอยบดบังและสร้างภาพลวงตาต่างๆ นานาทำให้เราหลงทางอยู่ในป่า ไม่เคยเห็นภูเขาที่อยู่ตรงหน้านั้นเลย
โอเคครับ พอเราเข้าใจแล้วว่า นิพพานเป็นสภาวะเดียวที่ไม่ถูกปรุงแต่ง ก็มีอีกคำถามหนึ่งที่ตามมา แล้วทำไมในตำราถึงพูดถึงนิพพานหลายประเภทล่ะครับ อย่างน้อยๆก็มีสองประเภทที่เกี่ยวกับสถานะของคนที่บรรลุแล้ว
นั่นเป็นการจำแนกตามสภาวะร่างกายของผู้บรรลุค่ะ ไม่ได้หมายความว่าตัวสภาวะนิพพานมีหลายแบบ ในเอกสารแบ่งไว้ชัดเจนคือ หนึ่ง คือ สุปาทิเสสนิพพาน พูดง่ายๆ คือ นิพพานของพระอรหันต์ที่ยังมีชีวิตอยู่ ท่านดับกิเลสสิ้นเชิงแล้ว แต่ร่างกายและจิตใจหรือที่เรียกว่าเบญจขันธ์ซึ่งเป็นผลของกรรมเก่ายังทำงานอยู่
อืม ท่านยังรับรู้ความเจ็บปวดทางกาย ความหิว ความร้อนหนาวได้ แต่จิตใจของท่านจะไม่หวั่นไหวหรือเป็นทุกข์ไปกับมันอีกแล้ว
เหมือนพระพุทธเจ้าในช่วงเวลา สี่สิบห้า ปีหลังตรัสรู้ แต่ก่อนที่จะปรินิพพานอย่างนั้นใช่ไหมครับ ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ ส่วนประเภทที่สองคืออนุปาทิเสสนิพพาน นี่คือการดับสิ้นเชิงเมื่อพระอรหันต์สิ้นอายุไข เมื่อขันธ์ห้าแตกดับไปโดยสมบูรณ์ ก็ไม่มีการเกิดใหม่อีก เป็นการยุติวงจรแห่งทุกข์ทั้งปวงอย่างแท้จริง
การจำแนกแบบนี้ชัดเจนมากครับ แต่พอพูดถึงเส้นทางที่จิตใช้ก้าวข้ามไปสู่สภาวะนั้น มันทำให้สงสัยต่อนะครับว่า ประสบการณ์ของทุกคนมันเหมือนกันเป๊ะๆเลยไหม ในเอกสารพูดถึงสิ่งที่เรียกว่าสามประตู หรือไตรวิโมกข์ มันคือทางเข้าคนละทางแต่ไปสู่ที่หมายเดียวกันหรือเปล่าครับ
เป็นการตั้งคำถามที่ตรงประเด็นมากค่ะ สามประตูที่ว่าคือสุญญตะ อนิมิตะ และอปนิหิตะ มันไม่ใช่สถานที่แต่เป็นเหมือนเลนส์หรือมุมมอง สุดท้ายที่ปัญญาของผู้ปฏิบัติใช้พิจารณาธรรมะ ในขณะจิตที่จะบรรลุ เพื่อใช้เป็นประตูทะลุออกไปสู่นิพพาน
อ๋อ เป็นเหมือนมุมมอง
ใช่ค่ะ ถ้าปัญญามองเห็นความไม่ใช่ตัวตน อนัตตาอย่างแจ่มแจ้งที่สุดในขณะนั้น ก็จะเข้าทางประตูสุญญตวิโมกข์ คือเห็นความว่างจากตัวตน ถ้าปัญญามองเห็นความไม่เที่ยง อนิจจังอย่างคมชัดที่สุด ก็จะเข้าทางประตูอนิมิตตวิโมกข์ คือเห็นความไม่มีเครื่องหมายให้ยึดมั่น และถ้าปัญญามองเห็นความเป็นทุกข์ ทุกขังของสภาวะปรุงแต่งอย่างถึงที่สุด ก็จะเข้าทางประตูอัปปนิหิตวิโมกข์ คือความไม่มีที่ตั้งแห่งความปรารถนาอีกต่อไป
หมายความว่าขึ้นอยู่กับว่าผู้ปฏิบัติคนนั้น ถนัดในการพิจารณาไตรลักษณ์ข้อไหนเป็นพิเศษอย่างนั้นหรือครับ เหมือนคนที่เชี่ยวชาญเครื่องมือคนละชิ้น แต่ใช้เปิดประตูบานเดียวกัน
ประมาณนั้นเลยค่ะ แต่จุดสำคัญที่ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลยคือ ไม่ว่าจะเข้าทางประตูไหนก็ตาม ปลายทางที่ไปถึงคือสภาวะนิพพานเดียวกัน ซึ่งมีคุณสมบัติครบทั้งสามอย่างนี้เสมอ คือทางว่างจากตัวตน ไม่มีเครื่องหมาย และไม่มีที่ตั้งแห่งตัณหา ไม่ได้แยกจากกันค่ะ
แล้วกลไกที่จิตทำก้าวกระโดดครั้งประวัติศาสตร์นี้มันทำงานยังไงครับ
ในเอกสารอธิบายลำดับของจิตที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้นไว้อย่างละเอียดมาก เรียกว่ามรรควิถี ซึ่งดูซับซ้อนแต่ก็น่าทึ่งมากๆค่ะ
มันคือกระบวนการเปลี่ยนแปลงทางปัญญาในระดับเสี้ยววินาทีที่น่ามหัศจรรย์ค่ะ
แต่ถ้าจะให้ชี้ไปที่จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดในสังสารวัฏมันอยู่ในขณะจิตเพียงดวงเดียวที่ชื่อว่าโคตรภูจิต หรือจิตที่ทำหน้าที่เปลี่ยนโคตรนั่นเอง
เดี๋ยวสิครับ ชื่อก็น่าสนใจแล้ว เปลี่ยนโคตรเลยเหรอครับ จากปุถุชนไปเป็นอริยชน นี่คือจุดเปลี่ยนของสังสารวัฏเลยทีเดียว มันทำหน้าที่อะไรกันแน่ครับ
หน้าที่ของมันคือสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในสังสารวัฏของคนคนนั้นเลยค่ะ คือเป็นจิตดวงแรกที่สามารถทิ้งอารมณ์ของโลกทั้งหมดแล้วหน่วงเอานิพพานมาเป็นอารมณ์ได้สำเร็จเป็นครั้งแรก
ครั้งแรกเลย
ค่ะ แต่จุดที่น่าทึ่งและชวนฉงนคือ ในขณะจิตนั้นมันยังไม่สามารถประหารกิเลสได้
อ้าว
หน้าที่ของมันมีแค่อย่างเดียวจริงๆ คือโอนย้ายวงหรือเปลี่ยนสถานะจากความเป็นปุถุชน ไปเตรียมพร้อมที่จะเป็นอริยชน
โห ฟังแล้วขนลุกนิด ๆ เลยครับ คือจิตดวงนี้ได้เห็นนิพพานแล้ว แต่กลับยังฆ่ากิเลสไม่ได้ เหมือนกับว่าเราวิ่งไปถึงเส้นชัยแล้ว ยืนอยู่หน้าเส้นชัยแล้ว แต่ยังไม่ได้ก้าวข้ามไป มันเป็นเหมือนวินาทีที่ชี้เป็นชี้ตายของสังสารวัฏเลยใช่ไหมครับ
เป็นการเปรียบเทียบที่ยอดเยี่ยมค่ะ ในเอกสารมีอุปมาว่าเหมือนคนที่เดินทางไปจนเห็นพระราชาด้วยตาตัวเองแล้ว แต่ยังไม่ได้ถวายตัวเป็นข้าราชบริพาร การเห็นนั้นคือโคตรภูจิตค่ะ และทันทีที่โคตรภูจิตดับลงมรรคจิตก็จะเกิดขึ้นสืบต่อทันทีโดยไม่มีอะไรคั่น
และมรรคจิตนี้เองคือตัวที่ก้าวข้ามเส้นชัย
ใช่ค่ะ เกิดขึ้นเพียงขณะจิตเดียวเท่านั้น แต่ทรงพลังมหาศาล ในขณะจิตเดียวนั้นมรรคจิตจะทำหน้าที่สี่อย่างพร้อมกันคือ รู้แจ้งในทุกข์ ละต้นตอของทุกข์ทำให้แจ้งซึ่งนิพพานและเจริญมรรคให้สมบูรณ์ และที่พิเศษสุดๆ คือมรรคจิตในแต่ละระดับ เช่น โสดาปัตติมรรคจะเกิดขึ้นได้เพียงครั้งเดียวในตลอดสังสารวัฏเท่านั้น
ครั้งเดียวเท่านั้น
ค่ะ เพราะกิเลสที่ถูกมันประหารไปแล้ว จะไม่มีวันกลับมาเกิดได้อีกเลย เป็นการเปลี่ยนแปลงแบบถอนรากถอนโคนอย่างแท้จริง
พอพูดถึงระดับขั้นแล้ว มันก็เหมือนกับการไต่บันไดสินะครับ ในข้อมูลก็ได้วางลำดับขั้นของการหลุดพ้นไว้เป็นบันไดสี่ขั้นที่ชัดเจน ซึ่งแต่ละขั้นจะทำลายสังโยชน์หรือโซ่ตรวนที่ร้อยรัดจิตใจเราไว้กับความทุกข์ออกไปทีละชุดๆ
ถูกต้องค่ะ บันไดสี่ขั้นนั้นก็คือ ขั้นที่หนึ่งพระโสดาบัน ขั้นนี้มรรคจิตจะทำลายสังโยชน์สามข้อแรกที่เกี่ยวกับความเห็น คือความเห็นผิดว่ามีตัวตนจริง ๆ หรือสักกายทิฏฐิ ความลังเลสงสัยในหนทาง หรือวิจิกิจฉา และความเชื่อในข้อปฏิบัติที่งมงาย หรือศีลพัตตปรามาส
ก็คือการเคลียร์ความเข้าใจผิดพื้นฐานทั้งหมดก่อนเลย การบรรลุขั้นนี้จะทำให้ปิดประตูไปเกิดในภพภูมิที่ต่ำกว่ามนุษย์ได้อย่างถาวร
ใช่ค่ะ จะไม่มีทางตกต่ำไปเกิดในนรก เปรต อสูรกาย หรือสัตว์เดรัจฉานอีก ต่อมาขั้นที่สอง พระสกทาคามี ขั้นนี้ไม่ได้ทำลายสังโยชน์ข้อใหม่ แต่จะทำให้กิเลสที่หยาบๆ อย่างกามราคะและความโกรธ เบาบางลงอย่างมาก จิตจะละเอียดอ่อนและสงบเย็นขึ้นเยอะ
แล้วขั้นที่สามล่ะครับ
ขั้นที่สามคือพระอนาคามี นี่คือก้าวกระโดดที่สำคัญอีกครั้ง เพราะจะทำลายกามราคะและความโกรธได้สิ้นเชิงทำให้ท่านจะไม่กลับมาเกิดในโลกที่ยังเกี่ยวข้องกับกามอีกต่อไป หากยังไม่บรรลุเป็นพระอรหันต์ในชาตินั้น เมื่อเสียชีวิตก็จะไปเกิดในพรหมโลกชั้นสูง และปรินิพพานที่นั่นค่ะ
และขั้นสุดท้ายคือพระอรหันต์ที่สุดของบันไดขั้นนี้
ค่ะ ขั้นที่สี่พระอรหันต์จะทำลายสังโยชน์ที่เหลืออีกห้าอย่างจนหมดสิ้น ซึ่งเป็นกิเลสที่ละเอียดอ่อนมากค่ะ เช่น ความยึดติดในสมาธิขั้นสูง ความถือตัว ความฟุ้งซ่าน และที่สำคัญที่สุดคือรากเหง้าของสังสารวัฏทั้งหมด นั่นก็คืออวิชชา หรือความไม่รู้อย่างสิ้นเชิง เป็นการจบการเดินทางโดยสมบูรณ์
พอเราสรรทองข้อมูลทั้งหมดนี้เข้าด้วยกัน จากที่เคยรู้สึกว่าเป็นเรื่องนามธรรมไกลตัว ตอนนี้มันกลายเป็นภาพที่ชัดเจนขึ้นมากเลยนะครับ จะเห็นว่านิพพานในมุมมองของพระอภิธรรม ไม่ใช่ดินแดนสุขาวดีในจินตนาการ ไม่ใช่ความหวังลมๆแล้งๆ แต่เป็นสภาวะเป็นจริงที่มีอยู่แล้ว สามารถนิยามคุณสมบัติได้ และที่สำคัญคือ สามารถเข้าถึงได้ผ่านกระบวนการเปลี่ยนแปลงทางจิตที่มีขั้นตอนชัดเจน เป็นเหตุเป็นผล มันเหมือนกับแผนที่การเดินทางของจิตเลย
ถูกต้องค่ะ มันคือการปฏิเสธความเข้าใจผิดสุดโต่งสองทาง คือการมองว่านิพพานเป็นอัตตาตัวตนที่เที่ยงแท้แบบหนึ่ง
ครับ
หรือมองว่ามันคือความว่างเปล่าที่ไม่มีอะไรเหลือเลย เหมือนการดับศูนย์ แต่พระอภิธรรมชี้ไปที่ทางสายกลางว่า มันคือสภาวะที่มีอยู่จริง แต่เป็นสภาวะที่สิ้นสุดความทุกข์ทั้งปวง และเป็นการยืนยันถึงศักยภาพสูงสุดของจิตมนุษย์ ที่สามารถพัฒนาปัญญา จนก้าวข้ามขีดจำกัดของสภาวะปรุงแต่ง ไปสู่สันติสุขที่เป็นอมตะได้อย่างแท้จริง
ซึ่งก็นำเรามาสู่ข้อคิดสุดท้ายที่น่าสนใจมาก ๆ ให้ไปขบคิดกันต่อ ในข้อมูลมีระบุไว้อย่างหนึ่งที่ทำให้ผมต้องหยุดอ่านซ้ำเลยครับ เขาบอกว่า ในขณะจิตที่บรรลุธรรมนั้น ไม่ว่าจะบรรลุในระดับไหนก็ตาม จิตของผู้ปฏิบัติในขณะนั้น จะมีกำลังของสมาธิเทียบเท่ากับผู้ที่ได้ปฐมฌาน ซึ่งเป็นสมาธิขั้นสูงมาก แม้ว่าคนคนนั้นจะไม่เคยฝึกสมาธิจนได้ฌานมาก่อนเลยในชีวิตก็ตาม
ประเด็นนี้ทิ้งคำถามที่สำคัญและน่าค้นหาไว้ให้เราเลยค่ะว่า เรื่องนี้กำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับพลังและศักยภาพอันมหาศาลที่ซ่อนเร้นอยู่ภายในจิตของเราเอง ที่อาจจะเพียงแค่รอคอยสภาวะที่เหมาะสมของปัญญา เพื่อที่จะตื่นขึ้นมาอย่างเต็มกำลัง